โลของ EP 4 นะครับ ก็เดี๋ยวเป็น PSP 3000 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีตำหนินะครับ แต่ว่าก็สามารถเอาไป เล่นได้นะครับ แต่ว่าตำหนิก็จะมีอยู่แค่จุดเดียวนะครับ ตัวนี้จุดเดียวสภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ได้ แย่อะไรเลยนะครับ นี่เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับ นี่ พวกปุ่มอะไรเนี่ยกดโอเคหมดนะครับ สัมผัสการ กดปลดแล้วเด้งทุกปุ่มนะครับ แล้วก็อนาล็อกก็ยังลื่นๆอยู่นะ RL กดปกติหน้าจอนะครับเป็นรอย ขนแมวนะครับ ตัวนี้เป็นรอยที่ฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับโอเค แล้วก็ตำหนิจะมีตรงปุ่ม home เหมือนเดิมนะ เหมือนตัวที่แล้วเลยก็คือ กดปุ่ม home ไม่ได้ วิธีเปลี่ยนเกมก็ต้อง ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับนี่ด้านล่างก็จะมีช่องหูฟัง ช่องชาร์จนะครับชาร์จได้ปกติมี serial number ติดอยู่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็ตามสภาพนะครับมีรอยขนแมวมีรอย ลายนิ้วมือเล็กน้อยนะครับเมมตัวนี้เป็นเมมอันนี้เป็นเมมแบบแปลง 16 จิกนะโอเคเป็น 16 จิก นะครับ เป็นเมมแปลง 16 จิกนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของแท้นะครับ ตัวนี้ใครที่ซื้อไปนี่ถือว่าได้อะไรที่คุ้มค่าแล้วนะครับนี่ 5 โวลต์ 1,500 มิลลิแอม AC อะแดปเตอร์เป็นของ Sony แท้นะครับโอเคเดี๋ยวลองชาร์จให้ดูเลยนะว่าไฟเข้าหรือเปล่า นะครับ ผมเปิดสวิตช์ก่อน เนี่ยไฟเข้าปกตินะครับ สถานะไฟสีส้มติด เนี่ยเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เนี่ยมี แบตกระพริบนะครับ โชว์ตรงนี้แสดงว่าไฟเข้าปกตินะครับโอเคเรื่อง ที่ชาร์จก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้แบต มาพร้อมกับแบตเทียบนะครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้ว ฝาแบต ปิด แน่นนะครับมี หลวมบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราไปดึงแรงนะครับ ไม่ได้แน่นมาก มันจะมีตรงบริเวณเนี้ยที่มีเขี้ยวค่อนข้างไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปิดปกตินะ เราเขย่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่หลุดนะครับ ใช้งานปกติไม่เป็นไรนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ภายในเครื่องนะครับSystem Setting นะครับ ตัวนี้ จะเป็น เวอร์ชัน 6.60 Pro C2 นะครับ ก็แปลงเล่นผ่าน Memory แล้วนะครับ เป็นตัว Memory แบบแปลงครับ 16 GB ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ Battery Information นะครับ ตัวนี้ผมชาร์จไว้แบบเต็มๆเลยนะ 100% ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบต เก่าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทนมากเล่นประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงประมาณนี้ครับ เป็น เวลาเราเล่นพกพานะครับ ก็ถือว่าเอาไปถือพกพาได้แบบไม่ได้เล่น ต่อเนื่องนานมากก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวให้ดูที่ หน้าจอสีขาวนะครับ ว่ามันมีติดอมเหลืองหรือเปล่านะครับนี่ดูนะครับ หน้าจอไม่เหลืองนะครับ ดูบริเวณขอบนี่ ตรงนี้นะครับแบบ ไม่เหลืองครับผมให้ดูชัดๆเลย นี่ถือว่าสวยงามนะครับ จะมี แบบฝุ่นๆนิดนึงนะครับบริเวณขอบจอ แล้วก็มี ขอบๆตรงนี้ที่ ออกเหลืองหน่อยแต่ว่ามันต้องสังเกตจริงๆนะครับ ถ้าใครเวลาเราเล่นเกมเนี่ยภาพมันเป็นสีอยู่แล้วนะมันก็จะ มองไม่ออกว่ามัน มีตำหนิยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูอนาล็อกด้วยลืมนะครับ อนาล็อกนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานปกตินะครับ แบบลื่นๆเลย อนาล็อกลื่นนะไม่มีฝุ่นหรือว่าอะไรติดขัดข้างในตัวนี้ โอเคก็อาจจะประมาณนี้ ต่อไปมาดูที่เกม ใน Memory Stick นะครับว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับเครื่องนี้ มี Assassin's Creed นะครับ Tekken 6 นะครับ Street Fighter Alpha Max นะครับ Sonic Rival Sonic นั่นจะเป็น Mega Man นะครับ PES 2018 PES 2016 นะครับ Naruto Hero แล้วก็มีภาค Persona Drive นะครับ Metal Slug Double X Mega Man อีกภาคหนึ่งนะครับ Harvest Moon Boy and Girl นะครับ แล้วก็มี GTA 2 ภาคนะครับGod of War ก็มีนะครับ Dynasty Warrior Bomberman Beat 6 Burnout นะครับ แล้วก็ Mon Z แล้วก็มี God of War อีกหนึ่งภาคนะมีเป็น 2 ภาคเลย ตัวเครื่องนี้ก็คือเกมแบบน่าเล่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เกมที่ลงมาเนี่ยมันค่อนข้างมาตาม step นี้แหละครับมีเกมดังๆเป็นพวกนี้ครับโอเคแต่ตอนนี้ผมได้แจ้งไปนะครับว่า ปุ่ม home เนี่ยมันกดไม่ได้นะครับ แต่ว่าพวกปุ่ม ลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยใช้ได้เห็นไหม เพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ เพิ่มแสงสว่างหน้าจอใช้ได้ปกตินะครับ ปุ่ม mute เสียง ใช้ได้นะครับนี่เรากดแช่ไว้มันจะ mute เสียงนะครับ กด1ครั้งเสียงจะกลับคืนมาครับโอเคเดี๋ยว ผม test ให้ดูแล้วกันว่าปุ่ม home มันใช้ไม่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมได้ปกตินะครับ เล่นเกมปกติเลยปุ่มควบคุมเกมเนี่ยปกติหมดแต่ว่าเวลาเราจะออกจากเกมเนี่ยมันกดออกไม่ได้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับดูภาพ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ไม่มี จอเป็นเส้นหรือว่าเป็นจุดอะไรให้เห็นชัดเจนนะครับ ปุ่มสตาร์ทใช้งานได้นะครับนี่ แต่ว่าปุ่ม home นี้กดไม่ได้นะครับนี่ กดไม่ได้เราต้องปิดเครื่องเพื่อเปลี่ยนเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ปุ่ม test ปุ่มเล่นเกมให้ดูก่อนแล้วกัน ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ปุ่มเล่นเกมปกตินะ นี่ครับเสียงดังชัดเจนนะครับ ออกสองข้างเลย ซื้อไปเล่นขำๆคุ้มครับตัวนี้ นี่ครับ เนี่ยกดใช้งานได้นะหลอกลื่นไหลนะครับ เล่นเกมปกติเลย เสียงดังฟังชัดไม่มีค้างหรือว่าอะไรนะครับ เปลี่ยนปืนใช้ได้นะครับเราเปิด ใช้งานได้ปกติเลยครับ โอเคทีนี้ เวลาเราเปลี่ยนเกมใช่ไหมครับเราก็ต้อง ปิดเครื่องนะครับนี่คือตำหนิของมัน นะฮะสมมุติว่าเกมไหนที่ต้องการที่จะเซฟนะให้เราเซฟก่อนปิดเครื่องนะครับเซฟมันก็จะอยู่นะครับโอเคที่เปลี่ยนเกมเราก็ดันสวิตช์ power ตัวนี้ขึ้นนะครับดันค้างไว้นะครับจนกว่า ไฟ power จะดับไป โอเคนี่คือปิดเครื่องแล้วนะครับเสร็จแล้วให้เราเปิดเครื่องใหม่นะครับ เปิดเครื่องใหม่ไฟสีขาวติดขึ้นมานะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง แต่ว่าทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องใหม่นะครับเราต้องรันFast Recovery ใหม่นะครับเพื่อให้เกมมันกลับมาดึงเกมจากเมมกลับมา เนี่ยเรารันแล้วใช่ไหมเรามาที่ Memory Stick นะครับตัวของเกมแล้วก็มาที่ Pro Fast Recovery นะครับตัวนี้กด O หนึ่งครั้ง รอให้เครื่องมัน restart ใหม่นะครับเกมก็จะกลับมาแล้วก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิม เดี๋ยวรอดูนะครับ สภาพเครื่องนี้ถือว่าโอเคนะครับ เกือบจะ 90% เลยโอเคเราหลังจากที่เรารัน Fast Recovery ใช่ไหมเห็นไหมเกมก็จะกลับมานะเมื่อกี้ไม่มีเกมนะพอเราเปิดเครื่องมาใหม่ ทีนี้ไปดูเซฟเกมว่าเกมเซฟเกมมันอยู่ไหมนะครับ Save Data Utility นะครับตัวนี้ครับ Utility ตัวนี้ เมื่อกี้แสดงว่าผมไม่ได้เซฟไอ้ Metal Slug เมื่อกี้คือเล่นยังไม่ถึงตรงที่มันเซฟนะก็ต้องเล่นให้มันถึงตรงเซฟแล้วก็เซฟเราถึงปิดเครื่องนะครับเกมเซฟถึงจะอยู่โอเค ตำหนิตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับพวกปุ่มต่างๆเลย การควบคุมเล่นเกมใช้ได้ปกตินะครับมีอะแดปเตอร์แท้ให้นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่เมมเทียบ16 กิกนะครับตำหนิคือปุ่ม home เสียนะครับตัวนี้ขายเหมือนเดิมไม่ถึงพันนะครับ999เนี่ยใครที่สนใจนะครับก็ ทักมาที่แฟนเพจของเรานะครับแล้วก็ มาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับว่า อยากดูเพิ่มรูปเพิ่มเติมตรงไหนไหมหรือว่าสอบถามเรื่องเกมอะไรก็พูดคุยได้ครับสำหรับเครื่องนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ